ค่ะมาร่วมงานกับช่องวัน
อะไรนะคะ
มาร่วมงานกับช่องวันเป็นไงบ้าง
ก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ก็ต้องขอบคุณพี่บอยพี่ป้อนค่ะ ที่ให้โอกาสบัวได้มาร่วมงานกับช่องวันเป็นครั้งแรก แล้วก็ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครที่ใหม่สำหรับบัวด้วย เพราะว่ามันเป็นละคร เรื่องเป็นแนวที่บัวไม่เคยเล่นทั้งแบบมีเรื่องของพีเรียดด้วย แล้วก็มีเรื่องผีด้วย ก็เป็นละครดราม่าที่บัวรู้สึกว่า ตั้งแต่ที่บัวเล่นมาก็ ยากสำหรับบัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้จินตนาการในการเล่นกับผีกับแบบว่ากับ CG Effect อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของแบบดราม่าคือจริงๆเมื่อก่อนที่เล่นน่ะมันก็จะเป็นละครดราม่าที่แบบว่าเราเสียใจเราแบบผิดหวังกับความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็น ความแบบข้ามไปถึงขั้น เรื่องของความเป็นความตายอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าวิธีการเล่นมันต้องใช้อารมณ์เยอะมากๆแล้วมันก็แบบสำหรับโบโบว่ามันยากมากๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็หนักอยู่เหมือนกันเรื่องนี้
หนักมากค่ะ ก็หนักตั้งแต่เรื่องของบทแล้ว แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายทำสำหรับเรื่องนี้ก็ยากพอสมควร เพราะว่า location ในการไปถ่ายแต่ละที่มันก็แบบว่า เรียกว่าโหดอ่ะคือเหมือนแบบในเรื่องมันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นในถ้ำในเหมือง ซึ่งผีมุกดาเขาจะอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบบเดินทางไปแบบนั่งรถไปไกล อุปสรรคเยอะแยะเวลาถ่ายก็คือฝนตกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องคือมันจะมีฉากพวกแบบรถชนลงน้ำคือทุกอย่างจะเป็นเรื่องของความแบบ เกี่ยวกับชีวิตความเป็นความตายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าโหเรื่องนี้สำหรับบัวคือยากมากค่ะ
พอเป็นอิสระแล้วก็เหมือนแบบว่าได้รับบทที่มันแบบใหม่ๆหลากหลายมากขึ้นไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าพอออกมาเป็นอิสระเราก็รับบทได้หลากหลายมากขึ้นเราสามารถแบบมีตัวเลือกในการเลือกว่าเราอยากเล่นแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะโบก็รู้สึกว่ามันก็คือประสบการณ์ใหม่ๆที่ได้ข้ามไปอีกขั้นหนึ่งได้ มันแบบรู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เจอคนใหม่ๆอย่างแบบเจอนักแสดงเรื่องเนี้ยต้องบอกว่าแต่ละคนคือเก่งมากๆแบบบัวดีใจที่บัวได้เจอนักแสดงหลากหลายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น
ถือว่าตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหมว่าออกเป็นอิสระแล้วก็งานรุม
ก็คิดว่าถูกนะคะก็บัวก็รู้สึกว่าบัวโอเคบัว happy กับตอนนี้ค่ะ
ก็คือตอนนี้งานแน่นขนาดไหน
ตอนนี้ก็ ถึงปีหน้าแล้วค่ะก็เดี๋ยวมีซีรีส์อีก2เรื่องตอนนี้ก็คือมี Remember ที่บอกได้แล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงเดี๋ยวรอติดตามค่ะ
แต่ละบทที่เราเลือกรับมันก็ต้องแตกต่าง
แตกต่างค่ะ ก็อย่าง Remember ก็จะเป็นแบบดราม่าเลย แล้วก็ เรื่องนั้นรับบทเป็นอัยการ ก็รู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่ท้าทายดี แล้วก็นักแสดงแต่ละคนก็รู้สึกว่า บัวดีใจแล้วบัวตื่นเต้นที่แบบบัวได้ร่วมงานกับเขาอย่างแบบนนกุลอย่างเงี้ยบัวก็เห็นผลงานเขามาเยอะแล้วว่าแบบคนนี้แบบเล่นเก่งแล้วก็เล่นดีแล้วแบบคนที่บัวชอบมากๆเลยคือพี่ชาคริสแบบดูละครเขามานานมากแล้วแล้วแบบเรื่องนี้ได้เจอพี่ชาคริสได้เจอพี่แท่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าแบบโห เราจะได้เรียนรู้ <laughs> ได้เรียนรู้ได้เจอคนแบบว่าหลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ
ต้องทำการบ้านต้อง อะไรหนัก
ใช่ก็ต้องมีทำการบ้านแล้วก็ต้องไปเวิร์กช็อปด้วยค่ะ
เรื่องส่วนตัวเหรอครับเรื่องความรักเป็นไงบ้างเพราะว่ารับงาน
งานฟังแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ความรักก็ปกติดีค่ะ <laughs> คือหัวใจก็ปกติก็ถามว่ามีคนคุยไหมก็มีคนคุยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเปิดตัวเป็นแฟนหรืออะไรก็คือศึกษากันไปก่อน ก็คือเป็นเพื่อนกันไปก่อน ก็ถ้าบัวเป็นคนถ้าสมมติว่าบัวมั่นใจแล้วว่าโอเค แบบคนนี้จะเป็นแฟนเรา ก็ไม่ปิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระยะเวลานานแค่ไหนครับที่ศึกษากันมา
ที่คุยกันมา
ศึกษา
ก็สักพักหนึ่งค่ะ <laughs> ค่ะ
ตอนนี้มันยังติดอะไรอยู่อะคะพี่บัวที่แบบยัง
เออที่เรายังไม่
อะไรนะคะ
ไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
เปิดยังไม่มั่นใจ
ก็ คือ บัวเป็นคนที่รู้สึกว่า บัวให้ความสำคัญกับความรัก คือการที่เราจะแบบคบใครบัวมองถึงอนาคตข้างหน้าบัวไม่อยากให้รู้สึกว่าการเปิดตัวเป็นแฟนหรือการที่เราคุยแค่เริ่มคุยกับคนคนนึงแล้วเราเปิดตัวเลย โดยที่เรายังไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะใช่หรือไม่ใช่อะบัวยังไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น คืออยากให้รู้สึกว่าถ้าโอเคเราเจอคนที่มั่นใจแล้ว เราก็โอเคพร้อมที่จะแบบ ก็พร้อมเปิดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้ให้สถานะเขาเป็นแฟนกัน
ใช่ก็เป็นเพื่อนๆคุยกันไปก่อน
แง้มๆสักนิดได้ไหมในวงการนอกวงการ
เป็นคนในวงการ นะ
เออ
<laughs>
เขาเป็นไฮโซอย่างที่เคยใครเคยพูดไว้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะพี่บัว
ไม่ ไม่ ค่ะ ไม่บอก
ไม่ค่ะไม่บอก
จริงๆเคยพาเขาไปออกช่องนั้นบ้างไหม
<laughs> ไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะ
ก็คือแต่ว่าถ้าสมมติแบบว่าเราเดินเดินไปเจอพี่บัวกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนนั้นไหมคะหรือว่าเราก็คือตั้งใจที่ไม่ได้ไปไหนด้วยกันเลยเลย
จะเจอหรือเปล่าไม่มีเวลาเลยเพราะตอนนี้ก็ทำงานอย่างเดียวค่ะใช่
เหมือนตอนนี้เราให้ความสำคัญกับงานมากกว่าความรัก
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนออกมาเป็นอิสระเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากทุ่มเทกับตรงนี้เพราะว่ามันก็คือเหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ของบัวทุกอย่างมันใหม่หมดเลยบัวก็อยากแบบตั้งใจทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนเลยค่ะ
มันไม่ใช่เพราะแบบว่าเราเป็นคนในวงการก็เลยแบบว่ายังเก็บไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรนะคะ
แบบว่าเราเป็นดาราเราก็เลยแบบว่ายังไม่รับรูปยังไม่เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ก็คือถ้าวันหนึ่งเขาใช่แน่นอนก็จะได้เห็นรูปในไอจีแน่นอน
ใช่
จริงๆมุมมองความรักเราเป็นยังไงบ้าง
<laughs> มุมมองความรัก สำหรับบัวคือบัวรู้สึกว่าตอนนี้บัวก็โตประมาณนึงแล้วนะ <laughs> ก็บัวก็มองถึงอนาคตที่แบบใช้ชีวิตแหละ จริงๆเราก็เป็นผู้หญิงเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากแต่งงาน แต่ก็มันก็ยังไม่ได้ถึงเวลาตรงนั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ารู้สึกว่าวันหนึ่งมันจะใช่มันก็คงเดี๋ยวมันก็จะมาเข้ามาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆในเรื่องอายุมีผลไหมครับอายุเรายังแบบตอนนี้เราอยากทำงานอยู่อะไรเงี้ย
ก็อยากทำงานอยู่ คือจริงๆก็รู้สึกว่าอยาก ทำตัวเองให้รู้สึกมั่นคง แล้วก็ดูแลพ่อ ดูแลพี่ชายแบบที่เราสบายใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็แบบ คือเป็นคนชอบทำงานอ่ะ คืออยู่เฉยๆไม่ได้ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าอยากตั้งใจทำงานให้เต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้ามีใครเข้ามาก็ไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดค่ะ ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ